ค่ะสำหรับใบนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าเอ่อสะพายข้างของโค้ชนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะเป็นทรงกล่องกล่องที่เป็นทรงรีนะคะ เป็นแบบนี้เลยนี่นะคะ เห็นไหมเขาจะเป็นทรงรีแต่ว่าเป็นทรงกล่องมีความหนาอยู่พอสมควรนะคะ ความสูงก็พอสมควรนะ ตัวนี้นะคะสายสะพายข้างของเขานะคะ สามารถถอดออกได้นะทั้งสองข้างเลย ตัวที่เขาเขาให้มาเป็นสายสปอร์ตสีดำนะ สามารถปรับระดับได้ เดี๋ยวนุ่นลองสะพายให้ดูก่อนแล้วกัน แต่นุ่นสะพายแบบไม่ได้ปรับความยาวนะคะ อุ้ย นี่นะคะ ถ้าอันนี้คือคือแบบไซส์สุดเขาเลย ประมาณนี้คือมันยาวมาก ลูกค้าก็สามารถปรับระดับได้นะคะ จะให้อยู่สักประมาณไหน ใบเขาก็แบบ เอ่อกำลังแบบน่ารักนะคะ ใส่ของก็ได้เยอะอยู่ระดับหนึ่งนะ ตัวนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากเลย ด้านหน้าเขาก็จะเป็นลาย ซี นะคะ แบบนี้นะคะ ตัวฝาเขาเป็นหนังสีดำ ซิปเขาก็เป็นซิป ซิปเกือบซิปรอบนะคะ เหลือพื้นที่ไว้นิดนึง เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน ซิปเขาเป็นซิปสองทางนะคะ รูดรูดจากด้านไหนก็ได้เหมือนกันนะ ตัวนี้นะคะ เปิดขึ้นมา ด้านในก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีอะไร โล่งๆว่างเปล่า แล้วก็มีช่องเล็กๆฝั่งนี้ให้หนึ่งช่อง แค่นั้นนะคะ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่าสามารถใส่ สิบสาม Pro Max ได้ไหม ตัวนี้นะคะเป็นเคส สิบสาม Pro Max นะคะ ใส่ได้นะคะ เห็นไหม เขาพอดีเลย ก็คือพอดีขอบตรงเนี้ยนะคะ เนี่ย เพราะว่าตรงตรงฝาเขาก็จะมี มีอ่ะลืมเอาเอาตรงนี้ออก นี่นะคะ ฝาเขาก็สามารถปิดได้ อันนี้นะคะ ก็จุอยู่นะ ใส่ของได้เยอะเลย อ่ะ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดของใบนี้ให้ดูนะคะ ว่าขนาดเขาเท่าไหร่ ขออนุญาตปิดฝาก่อนนะคะ เอ่อ นุ่นวัดความสูงของเขาก่อนนะคะ ความสูงของเขาประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ โดยประมาณนะ เจ็ดนิ้วอาจจะวัดคาดเคลื่อนบ้างนะคะ แล้วก็ตัวของ เอ่อ ความ ความยาวของเขานะคะ ความยาวของเขาเกือบเกือบหก หกนิ้วนะ นี่นะคะ เกือบเกือบหกนิ้ว หย่อนนิดนึงนะคะ อ่า แล้วก็ความหนาของเขานะคะ ใบนี้ หนาประมาณสี่นิ้วนะคะ ก็ใครสนใจใบนี้นะ ลองดูลองชมได้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ฐานกระเป๋าก็เป็นหนังนะคะ นี่นะคะ